ถ้าคิดสิเชื่อ ก็ให้ลืมความสงสัย คันคิดสิให้ ก็อย่าสิลำไรเว้าหลาย คือจั่งว่าเฮาเสียดาย ของที่เฮากำลังสิให้กำลังสิทาน พอฮอดมื้อฮอดวางฮอดกาลเวลาขึ้นมา มันบ่ได้ลำลาเด้ความตายนี่น้อยเอ้ย เมื่อเผาธาตุสี่กับร่างกายเรียบร้อยเรื่องของพิธีกรรมทาง ศาสนาหรือทางความเชื่อต่างๆทางวัฒนธรรมที่ทำมาก็จบไปพิธีงานศพจบไป ยายอ่อนนั้นเมื่อตายแล้ววิญญาณไปอยู่ที่ไหนยายอ่อนเมื่อตายแล้ววิญญาณจะไปอยู่ที่ หลุมทองหลุมเงินที่แกฝังไว้ขอบวัด จากนั้นแกก็ไม่รู้หรอกแกก็คิดว่าแกหาหน่อไม้กำลังฝังทองแกอยู่นู่นแกไม่รู้หรอกเขาหามศพแกไปเผารุ่นไม่รู้แกไม่รู้เรื่อง แกไม่รู้เรื่องเลยแกรู้แต่ว่าแกเอาเงินห้าบาทที่แกยัดใส่ปากไปฝังไว้อีกนั่นคือความคิดแกแล้วก็ไปตรวจดู แกไม่รู้อะไรเวลาของผีกับเวลาของคนมันต่างกันเวลาของโลกวิญญาณมันจะเป็นเวลานิ่งๆ เวลาของคนมันก็จะวิ่งไปตามดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ ดังนั้นมันก็ใช้เวลาอยู่ถึง สองสาม วัน แปลว่ารอบวัดนั้นหมาต้องหอนใช่ หมาในวัดนั้นจะหอนไปที่ขอบรั้วของวัด กลางวันก็หอน กลางคืนก็หอน หลวงตาแล้วก็พระในวัดก็เอ๊ะมันยังไงทำไม ป่าช้ากับวัดอยู่คนละที่นะป่าช้าก็เป็นป่าช้าเมื่อก่อนวัดกับป่าช้าไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ ป่าช้าก็จะออกตีนบ้านไปออกไปนอกบ้านที่ตะวันตกวัดก็เป็นวัด ดังนั้นเอ๊ะทำไมหมามันมาหอนอยู่ตลอดกลางวันก็หอนแล้วหมามันจะหอนตอนไหนมากที่สุดหนึ่งตอนเขาถวาย ภัตตาหารพระจะฉันข้าว ตอนพระจะสวดมนต์เออตอนพระ จะออกบิณฑบาตก็หอน ตีละครั้งเมื่อไหร่เป็นหอนเมื่อนั้น อะไรก็ตามที่อยู่ในวัดดังขึ้นจะหอนหมานี่จะหอนโหยหวนด้วยนะ ไม่ได้หอนธรรมดาหอน โหยหวน ใครไม่เคยได้ยินเสียงหมาหอนโหยหวนก็ไปฟังอยู่ตามวัดตามวาที่เขาลั่นระฆังตีกลอง มันจะหอนโหยหวน ทำไมหมาถึงหอนโหยหวนหมาเนี่ยมันเป็นสัตว์เดรัจฉานที่มีแต่สัญชาตญาณ แต่ ดวงวิญญาณมันเป็นพลังงานพลังงานที่เชื่อมในส่วนของความรู้สึกได้ แล้วก็หมามันก็มีตาอีกแบบหนึ่งตามันเห็นผีด้วยมันเห็นไงมันเห็น ยายอ่อนยืนดังงานพอตีระฆังร่างของยายอ่อนก็จะปรากฏเป็นเงา ขาวๆขึ้นมาใหญ่หมามันเห็นมันก็หอน นั่นคือเรื่องของเรื่อง มันถ้าเป็นหลักวิทยาศาสตร์คือเสียงน่าจะไปกระทบแก้วหูของหมานี่คือหลักวิทยาศาสตร์แต่หลักของ อาทางพุทธศาสนา ถือว่าวิญญาณอยู่แถวนั้นแล้วก็สัตว์มันสัมผัสได้มันก็รับรู้อารมณ์ของวิญญาณฉะนั้นหนึ่งพระ ให้พร ให้พรหมาก็หอน พระสวดมนต์หมาก็หอน พระทำวัดสวดมนต์ ระฆังดังลั่นแม้กระทั่งก่อนบิณฑบาต หมาก็จะหอนที่สำคัญหอนกลางวัน ก็ หอนกลางวันไม่ใช่ปัญหาใหญ่แต่ถ้าหอนกลางคืนเมื่อไหร่ ก็จะเป็นปัญหาเล็กๆเพราะว่าทุกคนก็จำรอยตามทางของ ยายอ่อนได้ดีว่ายายอ่อนแกมาได้ตลอดเวลาในสมัยที่แกเป็นคนอยู่แกก็มาได้ตลอดเวลาแกอยากจะมาตอนไหนแกก็มาวัดนี้ไม่ใช่ปัญหาของแกแกเดินผ่านลานกลางวัดได้เลย พระก็รู้อยู่หลวงตาก็รู้อยู่แต่ก็ไม่รู้จะว่าอย่างไรเพราะว่านั่นคือ ขนาดเป็นผีแล้วแกก็ยังเที่ยว แต่ก็ยังบอกท่านนี่คือเรื่องหนึ่งที่ท่านทั้งหลาย ควรจะทราบเอาไว้ที่ใดก็ตามที่มีการกำหนดที่ดินใดก็ตามที่มีการกำหนดถวายพระภิกษุสงฆ์ เมื่อพระภิกษุสงฆ์ไปปัก สิ่งใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปศาลากุฏิวิหารลงไปในธรณีนั้น ให้รู้ว่าสิ่งหนึ่งที่จะมารักษาที่ดินแปลงนั้นคือมหาราชทั้งสี่ ได้แก่ท้าวเวสสุวรรณท้าววิรูปักษ์ท้าวธตรฐและท้าววิรุฬหก โดยเฉพาะทหารและบริวารของท้าวเวสสุวรรณจะดูแลเรื่องวิญญาณฉะนั้นวิญญาณในพื้นที่ตรงนั้นจะถูกคัดออกไปอยู่นอกเขตรั้วหมด ตรงนั้นเป็นเขตสงฆ์ไม่มีสิทธิ์อยู่ใกล้เด็ดขาด ดังนั้นยายอ่อนก็อยู่รอบรอบรั้วแต่จะเดินผ่าวัดไม่ได้แบบเก่า แต่นี้ร่างกายยายอ่อนนั้นไม่ใช่ร่างกายของวิญญาณ ไม่ใช่เหล็ก เพราะมันเป็นรูปทรงควัน ฉะนั้นก็สูงต้นไผ่สูงอย่างไรร่างกายยายอ่อนสูงอย่างสูงอย่างนั้น เอาละถอยกลับมานิดหนึ่งเดี๋ยวท่านจะสับสน การที่พระไป ไปทำบังสกุลเป็นบังสกุลตายในวันที่เก็บกระดูกหรือเรียกว่าทอบกระดูกนั้น เป็นเวลาที่ ยายอ่อนจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยตายแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถยอมรับได้อยู่ในระยะหนึ่งก็ระยะเวลาที่วิญญาณยอมรับได้และสามารถที่จะ ไปผุดไปเกิดได้ ในกรณีที่ถึงคราวตาย ก็มีเวลาให้อยู่ถึงสามเดือนหรือหนึ่งร้อยวัน นะ ดังนั้นแต่ว่าวิญญาณนั้นต้องถึงคราวตายนะ แต่ถ้าวิญญาณยังไม่ถึงคราวตายก็จะอยู่ไปเรื่อยๆอย่างนั้นตกหล่นไปอย่างนั้นโดยไม่นับวันเวลาก็แปลว่าหลายคนตายแล้วก็อยู่ตรงนั้นเลย ซึ่งเป็นที่มาของพวกเราที่เล่ากันต่อมาว่าวิญญาณสัมภเวสีไม่ใช่เปรตนะสัมภเวสีคือวิญญาณที่ตกหล่นอยู่จากห้วงกาลเวลา แล้วก็ชื่อก็หายไปถ้าไม่มีการประกาศชื่อจากศาลาพันห้อง ก็วิญญาณนั้นก็จะเป็นสัมภเวสีเฝ้าทรัพย์อยู่อย่างนั้นตลอดไป ตลอดไปนะ เพราะมันไม่มีเวลา ฉะนั้นเวลาไม่มีผลต่อโลกวิญญาณโดยเฉพาะสัมภเวสี สำหรับยายอ่อนเองบอกบุญไม่รับ กล่าวเหตุผลไม่ฟัง ดังนั้นยายอ่อนไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นผี ทั้งที่รู้อยู่แก่จิตแก่ใจ ผีนี่กับคนวิญญาณกับคนมันจะต่างกันคิดถึงอะไรจะถึงที่นั่นเลยใช่ ยายอ่อนคิดถึงบ้านอยากกลับบ้านปั๊บก็ไปถึงที่บ้านแต่ พอไปถึงที่บ้านมันไม่ใช่บ้านบ้านนั้นเต็มไปด้วยหมอกควันเห็นบ้านอยู่แต่มันมีหมอกควันเต็มไปหมดรอบบ้าน พอที่จะเดินเข้าไปในบ้านปั๊บในหมอกในควันนั้นกลายเป็นไฟวาบออกมา ยายอ่อนเดินเข้าไปก็ต้องเด้งถอยออกมา ร้อน แล้วก็ยืนรอสักพักเอ๊ะมันอะไรก็เดินเข้าไปมันก็เด้งถอยออกมาเพราะว่าเป็นไฟหมอกไฟ แล้วก็มีภูมิเทวาอยู่นั้นบอกอ้าว แกยังไม่ไปผุดไปเกิดเหรอ นี่ไม่ใช่บ้านแกนะเนี่ย ยายอ่อนก็เถียงกับภูมิเทวายกใหญ่ ขนาดเป็นผีแล้วนั่นนะ ด่าว่าภูมิเทวาภูมิเทวาเขาดูแล้วเขาก็ใส่แล้วก็หายใส่หน้าแล้วก็หายไป ยายอ่อนก็ไม่ยอมหาทางเขาพัดอ้อมทิศไหนทิศไหนหมาหอน แหลกลานชาวบ้านแถวนั้นไม่ต้องถามกัน หอน ยายอ่อนเนี่ยเป็นคนไม่ยอมอะไรกูไม่ยอมกูไม่ยอมหาทางเข้าบ้านอ้อมบ้านอยู่หมาก็หอนในคุ้งนั้น โอ้ยชาวบ้าน ไม่ไหวหลวงตา หมาหอนกลางวันทั้งวันเลย เนี่ยสามวันสี่วันกลางคืนนี่ยิ่งหอน ที่วัดเป็นไหมหลวงตาเออเป็นตั้งแต่เผาแล้วหลวงตาว่าเนาะ แต่ตอนนี้เงียบๆใช่ที่ที่วัดเงียบแต่ดังนี่รอบบ้านหนูนี่โอ้ยหนูนี่ ไม่ไหวเลยหลวงตาทำยังไงหรือจะแก้ปัญหาเรื่องวิญญาณผียายอ่อนยังไงดีอะ เฮ้ย ฉันก็ไม่รู้จะว่ายังไงขนาดแกเป็นโยมแท้ๆฉันเป็นแกยังมีชีวิตอยู่ฉันบิณฑบาตแกยังว่าฉันอย่างนั้นเนาะ เฮ้ย แล้วแกจะเป็นอย่างนี้อีกนานไหมเนี่ยหลวงตา ก็คงไม่นานละมั้งเพราะว่าแกคงช่วงแกตายใหม่ๆเดี๋ยวสักครู่ก็คงจะจืดจางไปเองแหละ อย่าไปขับไปไล่แกเลยแกก็เป็นคนในบ้านในเรือในเป็นพี่เป็นน้องพวกเรา เออแกเพิ่งรู้ว่าแกตายแกไม่ยอมหรอกแกเป็นคนหวงข้าวหวงของ ยังไงยังไงเสียแกก็ต้องหาทางเข้าบ้านแกจนได้นี่สงสัยแกอยากจะเข้าบ้านแกแต่แกเข้าไม่ได้ โอ้ยเนาะไม่ไหวพวกหนูลำบากลูกหลานก็ไม่อันเป็นอยู่ เด็กมันไม่เชื่อพระนะแต่มันกลัวผี เอออันนี้เรื่องจริงเด็กไม่เชื่อพระแต่กลัวผี อ้าวไม่เป็นไร ก็เป็นแบบนี้ต่อเนื่องกันเกือบทุกวันโดยเฉพาะวันพระ ก่อนถึงวันพระ ก่อนถึงวันพระไม่ใช่วันพระเลยนะอย่างเขาเรียกว่าศีลน้อยอันนี้ อันนี้รุนแรง หมาทั้งเห่านะการโชกโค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 กรอบบ้านกันนั่นแหละ เป็นที่เขาว่าอยู่กับอะไรนานๆคุ้นๆก็จะคุ้นเคย ถ้าเป็นบ่อยๆอ๋อรู้เวลานี้เดี๋ยวสักครู่ยายอ่อนก็มาทุกคนรู้หมดเลยเวลานี้ยายอ่อนจะเข้ามา แกเคยไปเก็บของยังไงก็จะมาตอนนั้นซึ่งจริงๆไม่ใช่การเดินทางถ้าเป็นคนก็เดินไปเดินมาแต่ว่าบังเอิญว่า วิญญาณเนี่ยมันจะนึกถึงตรงนี้ก็ไปปรากฏนึกถึงที่นี้ก็ไปปรากฏแล้วมีส่วนหนึ่งคือไปปรากฏอยู่ที่ตรงที่เผาเผาแกด้วยฉะนั้นหมามันก็จะเวียนหอนเวียนเห่าเวียนกระโชกอยู่ตามนี้